เตรง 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 ฟ้อนงามเลยลูก ลูกพ่อฟ้อนงามๆ ฟ้อน ฟ้อน ฟ้อนงามๆ ฟ้อน ฟ้อนจังใด ฟ้อนจังใด ลูกกินนมดูแล้วบ่นี่
กินตอนนอน
แสดงว่าหิวนมแล้วนี่ ห้องแอะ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  เมื่อเจ็บหัวบ่นี่
ไม่ได้มาไหนล่ะ
จักแล้ว เห็นมาสามจุก
สาวสามจุก
เตรง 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 ป่านเฮาว่าให้ไปรับยังมาสั่น ป่านเฮามา ทำมาอยู่
มารับหรอกป้า เขาจะส่งกันเอง ป้า ถ้าจะอุ้มมัน อีหนูไลฟ์สดหมู่บ้านนี่
แขนจง
ปวดตอนนี้ ปวดตรงนี้ได้สองข้าง
แขนจง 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 จงโจะ จงโจะ อะจงโจะ จงโจะ จงโจะ อะดึงดึบ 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 ดึบ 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 เอาเตงก่อน หนึ่ง สอง สาม เตรง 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 เตรง
อาบน้ำให้แล้วน่ะนอนตลอดเลย ซุมื้อ อาบแล้วนั่นฮ้องไห้อยากนอน จี้หูจี้ตา
ตอนนี้อีนอนนี่เสียบ่
บัวเขาก็
เตรง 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 กดเอาหายเนี่ย
อันนี้น่าจะยังเลย
กดเอา บอกกดเอาหายฉันจะซื้อฉันจะกิน
ฮะ
กดเอาไม่พ่อพ่อจะกิน เอาน้ำมาให้ลูกก่อนนะ มันจะไม่ได้น้ำ เตง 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 ฟ้อนยังไงให้สวย
มัมน้ำให้ลูกอ่ะ
อ่ะ คืออยู่บ่นี่ ภาพฟ้อนเขาอยู่ป่ะ เมื่อกี้บ่อยู่ เตง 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 เตง
อันนี้น้ำหนูลูกอ่ะ มัมน้ำก่อน
กินน้ำค่ะ กินน้ำค่ะ ป้าจะโทรมาทวงแล้ว ให้ไปรับไป ให้ไปรับไป มันมา
โทรมาหันบอก
ส่งขอเมสเสจมา
โทรมาเดี๋ยวเราบอก ส่งมาเดี๋ยวเราบอก
เมื่อกี้นี่ เพราะว่าส่งรูปไปแต่นั่งให้ไปดูแล้วก็ เขาคิดว่าให้ไปรับมั้ง โอเค ไม่กินก็ไม่กินลูก อ่ะ ฟ้อนไหม เต็ง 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 เอ็ง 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 เอ็ง
แม่นอนกันนะลูก กำลังว่าสิหลับ ลูกตื่น แม่นอนจะตื่นก่อนนะ หนูปลุกแม่ตลอดเลย แต่ 6 โมงนะลูก
อุ้ย ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ เออ ห้ามตีคนอื่น ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นแล้วเนี่ย เหม็นปากบ่ โจกมันหูดังมาแล้ว ไม่เอาดู ไม่เอา ดูสภาพพ่อเพิ่งตื่น หัวซี่เกเร เออ เออ เต็ง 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 แหวะ นางงามที่ไหนวะ ใส่ชุดสีฟ้าวะ รองเท้ามันใส่ได้ใช่ไหม ไม่เจ็บเท้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่เจ็บ
อ่ะ เต็ง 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 ปี้ ติงปี้ พี่ไปไหนเนี่ย บ้านตื่นบ่
พ่อกับแม่จะไปทำงาน
เออ โอมะละกะกึย มะละกะกึย มะละกะกึย จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย มะละกะกึย จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย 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 จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย มะละกะกึย จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย มะละกะกึย จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย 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 จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย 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 จ้า โอมะละกะกึย มะละกะกึย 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 จ้า โอมมาแล้วก็เกย โอม เพียง โอม เพียง โอม เพียง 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 ขาใครเนี่ย ขาใครทำไมมันใหญ่จัง ฮะ นาริตะเอ้ย นาริตะน้อยเอ้ย นาริตะน้อยเอ้ย พ่อถามสิ พ่อถามหนูสิ หนูเป็นลูกใครคะ อีหล่าเป็นลูกไผ ลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่จ้า ลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่จ้า แม่นบ่ แม่นบ่ ค่ะ แม่น ยกมือขึ้นเร็ว ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ง่วงนอนยัง ง่วงนอนแล้วยัง ง่วงนอนแล้วยังคะ อุ้ย ไผมา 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 ใครมา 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 โอ้ มันละกึกกึย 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 เปียง ข้าจะประทับหน้าผากให้เจ้า <laughs> ข้าจะประทับหน้าผากให้เจ้า ข้าจะนวดขาให้เจ้า เอาบีบขา บีบขา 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 โอ้ย มาสซาจ มาสซาจ ไทยมาสซาจ ไทยมาสซาจ อีซี่มาสซาจ อีซี่มาสซาจ สุดเลย อีซี่มาสซาจ สุดเลย มาสซาจ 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 นวด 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 อ่ะ นวด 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 นวดขา นวดแข้ง นวดขา นวดแข้ง ปวดแข้ง ปวดขา ปวดแข้ง ปวดขา โอ้ย อาเจ็บปวดขาเว้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บปวดขา นวดขา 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 บีบ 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 โอ้ย บีบขา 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 โอ้ย บีบแขน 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 โอ้ย บีบนิ้ว นิ้ว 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 โอ้ย บีบแก้ม แก้ม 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 โอ้ย หน้าผาก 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 โอ้ย ดัง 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 เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีจ้า ติด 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 พาเกยใส่เกิบแท้วะ เกยใส่เกิบแท้ เกิบผู้ใดเนี่ย เกิบใคร รองเท้าใคร รองเท้าใคร อ่ะ ตุ๊กตาใคร ถือเอา ถือเอา ถือเอาลูก <laughs> เกิบผู้ใดเนี่ย เกิบนาริตะบ่
ใส่ตุ๊กตาคือค่ะ
<laughs> ผมอะไรมีสามเสาอากาศเลย สามเสาอากาศเลย ธุจ่าก่อน ธุจ่าให้ได ธุจ่าแล้ว มา ธุจ่า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ธุจ่า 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 ธุจ่าให้ได ธุจ่า ธุจ่า สาธุ สาธุค่ะ ธุจ่า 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 ร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงยังไง ร้องเพลงยังไง ร้องเพลงยังไงคะ นะ ร้องเพลงยังไงคะ ดูใคร ดูแม่ต้อย
เก็บผ้าให้น้องใหม่ แขวนไว้มันจั่งฮู้จัก สวัสดีค่ะ
นาริตะกินนมหรือยังวันนี้ กินนมหรือยังคะ กินนมไป ยกมือขึ้น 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 <laughs> ชุดสีฟ้า บุ้ย ข้อบ่นี่ อ้าว พ่อเอาให้ พ่อหยิบให้หนูค่ะ อ่ะ หยิบเอาค่ะ หยิบเอาค่ะ 5 เดือนแล้วค่ะ 5 เดือนแล้วค่ะ 5 เดือนแล้วจ้า เกิบใส่พอดีมับเลยวะ เกิบสวยผู้ใดมาขอเนี่ย ขอเกิบเนี่ย ขอเกิบเนี่ยเร็ว ขอเกิบเนี่ยเร็ว เอา กำดีๆ เออ อะไรคะ พ่อทำให้ดู ข้าชื่อตุ๊กตา เจ้าชื่ออะไรหรือ เจ้าชื่ออะไรหรือ นาริตะ เจ้าชื่ออะไร ฮ่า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  เจ้าชื่ออะไร เจ้าชื่ออะไร ไม่ได้ชื่ออะไร ไม่ได้ชื่ออะไร อะไร เอาถือ โอเค โอเค ให้ละ หนูเกิดวันที่ 19 ตุลาจ้า อ่ะ เบิ่งง่วงนอนแล้วบ่ลูก ใจจะบ่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถูกใจแห่งใด อันนี้แอปเปิลใครเนี่ย อันนี้แอปเปิลใคร Who's apple? Who's apple? Apple Apple แก้มผู้ใดเนี่ย แก้มผู้ใดนี่ แน่แน่แน่ ตุ๊กตา จุ๊บตุ๊กตาเลย ขอดูจมูกหน่อยลูก นาริตะ นาริตะ เป็นไร อิหยัง เขาเบิ่งเกิบแหน่ อุ้ย เกิบบ่นี่ เกิบนาริตะบ่นี่ เกิบนาริตะบ่ อ่านนี่มาหล่น เอาหยิบเอา โอเค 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 ร้องเพลง <laughs> อาบู อาบู พ่อทำให้ดู เอา